โอ้วันนี้ผมอ่ะอยากจะมาเที่ยวกับเด็กๆ มีนกหวีดมาให้ด้วยดู ดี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 ป่ะเดี๋ยวจะพาไปหาเด็กๆกัน ครับที่ลุงอั๋นเล่นอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คือ ตุ๊กตาหุ่นมือนั่นเองนะครับ มี2แบบให้เลือกสรรนะครับ แบบที่เราทำเองก็ได้อย่างนี้ อย่างตัวนี้เป็นต้นนะครับ กับแบบที่ไปซื้อมานะครับ ตามท้องตลาดทั่วไป ส่วนแบบที่เราทำเองนะครับ ประกอบด้วย2ส่วนด้วยกันคือส่วนแรกนะครับ ส่วนที่เป็นหัวเป็นหน้า แล้วแต่จินตนาการของเราเลยว่าเราอยากได้ตัวอะไรนะครับ ใช้ตุ๊กตาเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ มาถอดข้างในออกนะครับ ถอดนุ่นออกเอาโครงไว้ก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นเปเปอร์มาเช่เป็นกระดาษอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวเห็นไหมครับ ใช้เศษผ้าที่มีอยู่ นะครับ ตัดเป็นตัวตัดเป็นมือ เห็นไหมครับ แล้วมาประกอบกันถ้าเป็นหุ่นมือที่เราทำเองนะครับ ง่ายๆเลยส่วนประกอบนะครับ ส่วนแรกไม่ต้องตกใจนะครับ ส่วนหัว นี่นะครับ ส่วนหัว ทำจากเปเปอร์มาเช่กระดาษที่ทำก็ได้นะครับ หรือจะใช้ตุ๊กตาเก่าๆก็ได้นะครับ กับส่วนที่เป็น ตัวเห็นไหมครับ ใช้เสื้อเก่าเราก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดแขนเข้ามาเย็บ ครับง่ายๆนะครับ มีหนังยางแถมด้วย1เส้นนะครับ วิธีทำนะครับ เมื่อเราได้ส่วนหัวเสร็จแล้วนะครับ เอามาใส่ส่วนตัว ปึ๊บเอายางมัดไว้ เห็นไหมครับว่าง่ายมากเลย นะครับ ดึงนิดนึงนะครับ ให้เข้าที่ นะครับ เห็นไหมครับ หุ่นมือก็มี2ส่วนก็คือส่วนหัวกับส่วนตัว แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตัวอะไรนะครับ เนี่ยเด็กๆเขาชอบมากเลยป่ะเดี๋ยวพี่เค5กับ คุณลุงแปะยิ้มแล้วกัน จะไปดูซิว่าถ้าเรามีของเล่นอย่างนี้แล้ว เด็กๆเขาจะไปเล่นยังไง ไปไหมครับ เราไปดูซิว่าเด็กๆเขาจะเอาคุณลุงแปะยิ้มไปเล่นยังไงต่อ เชิญครับ มาเลยมาเลยมาเลย
วิธีการเล่นก็คือใช้หุ่นมือสวมลงบนนิ้วและมือ การเล่นให้มีประโยชน์ควรมีผู้ใหญ่ดูแลและสนับสนุนการเล่น โดยไม่ปิดกั้นจินตนาการของเด็กหรือชี้นำเด็ก แต่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเล่น ถ้าเป็นเด็กเล็กอาจจะสาธิตการเล่นให้ดูก่อน ซึ่งของเล่นชนิดนี้จะเสริมสร้างพัฒนาการได้ 3 ด้าน คือพัฒนาด้านการเรียนรู้ เป็นการเล่นสมมุติให้เด็กเกิดความเพลิดเพลิน ช่วยเสริมสร้างจินตนาการ พัฒนาด้านสังคม ให้เด็กได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น และพัฒนากล้ามเนื้อย่อย คือช่วยในเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อมือและนิ้ว